สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บ้านคุณปู่คุณย่านะครับ กำลังจะพาเด็กๆ ไป เล่นสวนน้ำกันนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ที่บ้านซำตารมนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นสวนทุเรียนด้วยนะ สวนทุเรียน พาน้องชีวามาเล่นสวนน้ำนะครับ ท่ามกลาง สวนทุเรียนนะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นป่ายางนะครับ บ้านซำตารม พาน้องชีวาไปเล่นสวนน้ำกันนะครับ ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้างทางเราก็จะมีทุเรียนนะครับ นี่ต้นทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ ต้นทุเรียนเต็มเลยนะครับ ต้นทุเรียนต้นเงาะนะครับ เป็นพื้นที่การเกษตร เป็นพืชไร่ เป็นผลไม้นะครับ ทุเรียนมังคุด เงาะลำไยนะครับ หน้าบ้านก็จะปลูกนะครับนี่ต้นทุเรียนนะครับ ปลูกไว้กินนะครับ นี่ถึงแล้วปั่นคูณสวนน้ำนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟคาเฟ่โฮมสเตย์นะครับ หน้าสวนน้ำก็จะมีนะครับ มีทุเรียนขายด้วยนะครับ มีทุเรียนมีผลไม้ขายครับ มีร้านค้า นะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ นะครับ สวนปั่นคูณ เด็กๆตื่นเต้นไหม พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง <laughs> โอ้ เด็กๆจะมาแล้ว เอาลง โอ้โห <laughs> น้องชีวามาแล้ว น้องชีวาจะไปเล่นสวนน้ำแล้วใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลย
I was born feet in the dust. I built my reputation, fought for recognition. I was raised an underdog, would take any evasion, and without hesitation. I was born feet in the dust. I Built my reputation, fought for recognition. I was raised an underdog, would take any ovation, and without hesitation.
เนื่องจากพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะพ่อนายก็เลยได้เปลี่ยนชุดลงด้วยนะครับ
Reputation, fought for recognition. I was raised an underdog, would take any ovation, and without hesitation.
น้องชีวาก็เล่นสนุกสนานมากนะครับ ขึ้นหลังพ่อนายกระโดด น้ำเลยนะครับ <laughs> สนุกมากน้องชีวา
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is.
สวนน้ำปั่นคูณนะครับ นี่ในบริเวณสวนน้ำ จอดรถนะครับ นี่ในสวนน้ำก็จะมี ต้นทุเรียนนะครับ ในบริเวณของสวนน้ำนี่ทุเรียน อยู่ในต้นเลยเนี่ย ล้อมรอบเลยนะครับ ด้านฝั่งนู้นเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ มีแต่ทุเรียนทั้งนั้นนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวนน้ำปั่นคูณนะครับ โอ้โห อันนี้ใหญ่ ตัวนู้นใหญ่มาก ด้านรอบก็จะมี ที่สวนน้ำด้าน รอบๆก็จะมีที่นั่งพักนะครับ ของผู้ปกครองนะ ที่ดู บุตรหลานเล่นน้ำนะครับ เต็มไปด้วยสวนทุเรียนหมดเลยนะครับ ทุเรียนล้อมรอบเลยนะ บรรยากาศดีมาก ถ้าใครมาเที่ยวกันทรลักษ์ก็อย่าลืมมา เล่นน้ำคลายร้อนนะครับสวนน้ำปั่นคูณนะแล้วก็มาถ่ายรูปกับ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูกาลของทุเรียนนะครับยังไม่สุกนะเขายังไม่ตัดนะครับก็จะมีทุเรียนให้ถ่ายรูปอยู่นะครับนะ มาได้ครับ สวนน้ำปั่นคูณอำเภอกันทรลักษ์นะครับ มีสระเด็กสระผู้ใหญ่นะครับสระ แล้วก็มีพื้นที่ พื้นที่พักผ่อนนะครับ ผู้ปกครองด้านนู้นก็จะใกล้ชิดบุตรหลานนะครับ ไว้ดูแลบุตรหลานของเรานะครับ ใครอยู่กันทรลักษ์ก็แวะมาเล่นนะครับ คลายร้อนช่วงนี้หน้าร้อนแล้ว ผ่านสงกรานต์มาก็ยิ่งร้อนนะครับ มาพักผ่อนพาบุตรหลานมาพักผ่อนช่วงปิดเทอมนะครับ สำหรับวันนี้ ก็พาน้องชีวาแล้วก็ลูกหลานมาเที่ยว สวนน้ำปั่นคูณนะครับ พ่อนายก็จะขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อนายแล้วก็น้องชีวาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปของพ่อนายและน้องชีวาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อนายด้วยนะครับ กดติดตามตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดทั้งหมดครับ เพื่อให้ช่อง Cheeva Channel นั้นแจ้งเตือนไปให้ทุกท่านว่าทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม